สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พาพามาเดิน บ้านคนรวยนะคะ หมู่บ้านคนรวยนะคะ หลังใหญ่ เหมือนบ้านที่เมืองไทย <laughs> ดิฉัน ไม่มีความอยากเลยนะคะทุกวันนี้ <laughs> แค่พาทุกท่านมาชมเฉยๆนะคะ นะคะ ตอนที่เรามีลูกนะคะ อุ๊ย <laughs> ลูกเล็กๆนะคะ สามสี่คน <laughs> เราก็อยากมีบ้านใหญ่ๆใช่ไหม ไว้ลูกเราใช่ไหม วิ่งเล่นใช่ไหม แต่พอลูกเราโตแล้วใช่ไหม ความอยากนั้นก็หายไปใช่ไหม นะคะ <laughs> ดูดอกไม้สวยกันดีค่ะ นะคะ ความอยากนั้นก็หายไป เพราะอะไรคะ จึงหมดความอยาก แต่อยากไปทำไมล่ะ <laughs> มันไม่มีคนทำความสะอาดเนาะ ที่ฉันแก่แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวโทษ สวยมากเลย อยากได้ ให้ท่านเห็น นะคะ นะ เขาจัดไปเหมือนสวรรค์เลยเห็นไหม เหมือนสวรรค์บนดินเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นทางเดิน ทางเดินนะคะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ฉันก็ไม่ได้พามาดูบ่อยๆหรอกนะ มาทำงานวันก็ทำงาน ค่ะก็เหนื่อยอยู่เนาะ แต่ก็สนุกดีเนาะ ไม่เหนื่อยมั่ง ให้สนุกมั่ง กระดมมันเองหนาดูนะ ค่ะ รั้วบ้านสูง ค่ะ ค่ะ เราก็ พามาดูนะคะ หมู่บ้านคนรวยนะคะ โอ้ยดูนะ นะคะ หลังใหญ่อย่างกับวังเลยแต่ละหลังเนี่ย นะ หลังใหญ่อย่างกับวังเลยนะคะ แต่ขอบนี่คือเขาขายนะคะเนี่ย นะคะ แต่ขอบคือขายนะคะ ก็ติดขาย สิงโตสวยไหม ถ้าเราจะขาย เราก็ต้องทำให้มันสวย นะคะทำให้มันสวย คนก็ถึงจะมาซื้อเนาะ แต่ถ้าบ้านมันจัดการไม่สวยหรอก คนเขามาซื้ออ่ะเหมือนเขามาซ่อมทั้งหลังเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อถูกไหม ใช่เงินหรอกนะ นะคะ ถ้าเขาซื้อแล้วเขาต้องมาซ่อมทั้งหลังเนี่ย เขาก็ไม่ซื้อถูกไหม ใครเขาจะมาซื้อเนาะ ฮะ เพราะว่า ดูนะ นะคะ เขาก็ไม่ซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่า บางทีเราซื้อเราก็อยากถือกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยใช่ไหม แต่พอเราซื้อแล้วเราต้องไปนั่งซ่อมอ่ะ นี่ก็สวยมากเลยต้นนี้ ฉันชอบมาก ต้นไม้ต้นไร่เนี่ย แต่ใบมันไม่ร่วงก็ดีนะ พอใบมันร่วงแล้วพอเราอายุมากเราไม่มีปัญญาจะไปกวาดมันอะ ก้มๆเงยๆมันไม่ไหวไง เนาะ เหมือนสวรรค์เลยใช่ไหม ถ้าเรามีแรงทำนะ เดี๋ยวฉันให้ดู ห่าน หงส์ หงส์กับเป็ดมันอยู่ร่วมกันใกล้กันนี่นี่ เป็ดตรงนู้น ค่ะ นะแป๊บนึง โอ้ยมันอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวนู้นนะ อืม นะคะ ก็ ธรรมชาตินะคะ เนี่ย ไม่ได้ <laughs> ทานลูกอมเสียงจับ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  ขอโทษค่ะ ฮะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มันสวยงามมากเลยนะคะ อ่าฮะ ดูรอบๆ <laughs> ไป Goedemorgen. เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ดูนะ นัส นะคะ หมามันก็อยากจะคุยกัน คนก็กลัว ก็กลัวเชื้อโรคแหละ อืม โอ้นะนัส โอ้ย อืม นัส นะคะ นัสคือใกล้ๆฉัน นะคะ อยากจะวิ่งเดี๋ยวแป๊บคุณนะ ให้วิ่ง วิ่งไม่ได้เดี๋ยวรถมาลูก นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะจ๊ะ ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านกันเลยนะจ๊ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะจ๊ะ <laughs> ให้มันได้มาก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยว่านะการจัดการนะ <laughs> ได้มาแล้วยังจัดการ ได้มาแล้วก็ต้องจัดการมันอีกเดี๋ยวรู้นะแป๊บนึง ฮึบให้ดูดอกไม้ที่มันอยู่ตรงมันอยู่กับพื้น มัน มันยังอยากจะโผล่มาเลย <laughs> มันอยู่กับพื้นดินมันก็อยากจะโผล่ขึ้นมาเนาะ คือมันสวยงามแหละเนาะ อันนี้ก็ รั้วเขานะคะเนี่ย สูงท่วมหัวดิฉันเนี่ยเนี่ยรั้วบ้านเขาเนี่ย นะคะ ถ้าไม่มีคนอยู่มันก็รกร้าง ไม่มีการจัด ไม่มีการตัด รั้วก็สูงป่านนี้ ถ้ามีคนอยู่ก็โอเคไม่มีคนอยู่ก็ นะคะ ก็เหนื่อยเนาะเวลามีบ้านใหญ่ๆ เราไม่ได้มาตัดหญ้าตัดหญ้าตัดอะไรมัน Hi Goedemorgen Fijne dag ไปถึงนู้นนะแป๊บนึง พาไปเดินใจเย็นอ๋อตรงนี้เขาไอ้นี่ มาตัดหญ้าคอมเมนเตอร์มาตัดหญ้า นะคะ ก็คือหมู่บ้านคนรวย โอ้โหให้ดอกดอกกุหลาบโอ้โห เนี่ยโผล่มาเธอสวยมากเลยฉันขอถ่ายหน่อย จ้า อืมแล้วก่อนรู้นะ มือชา เปลี่ยนมือกันรู้นะเอ้ย นะคะ แล้วก็ชอบดอกไม้นะคะเนี่ยคือหมู่บ้านคนรวยนะจ๊ะนี่ถ่ายแบบใกล้ๆนะ ถ่ายแบบใกล้ๆนะจ๊ะ บ้านคนรวย นะ ให้ดูดอกไม้สีชมพู สวยมากเลย ลมปลิวสวัย ของอยู่ของลงของมาได้อะ ไอ้ยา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  ลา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 นี่เป็นลุยขี้โคลนนี่เนาะ มาสิมา มาสิมามาสิฟันตา เป็นแม่บ้านากมีลูกชาย เปลี่ยนไปแล้วเป็นนายทหาร มีลูกสาวจะเป็นพยาบาลจะเจ็บ ป่วยการจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้า ไปช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นไฟคัดโอ้ยเก้านาทีแล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะเรามาจบกันที่ ต้นไม้ต้นนี้โอ้ยลูน่าขอ มือฉันจะต้องหักแน่ๆเลย ใจเย็นที่จะเธอจ๋า แป๊บหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้สวยงามแค่นี้นะคะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ